สวัสดีจ้า พี่น้อง YouTube ทุกคนเนาะ วันนี้ก็วันที่15เนาะวันที่15เขาก็ไปเล่นสงกรานต์กันเบิดอีแม่ป่วย <laughs> อีแม่อยู่บ้านเนาะ วันนี้นี่อีแม่ก็สิหากับข้าวเด้อพี่น้อง แม่ไปเหลียวเห็นหน่อไม้ เขียวอีสานอีกแล้วมันขึ้นง่ายเพราะว่าเขียวอีสานน่ะเป็นหน่อไม้ที่แบบ มันขึ้นง่ายมากพี่น้องมันขึ้นง่ายมันถ้ามันได้น้ำดีๆนี่ จะออกหนอดีมากเลยเนาะ บัดที่นี่มันออกเสียงกบพี่น้องฝนสิตกกบในสระแม่ฮ้อง บัดที่นี่ มันมีอยู่หนอหนึ่งแม่ก็เหลียวบ่ค่อยเห็นความหกมันสูงลิ่วเลยพี่น้องแต่แม่ต้องเอาออกเด้อเพราะว่า ถ้าเอาไว้ มันสิบ่ออกหนอต่อไป มันสิอั้นมันสิไปแตกใบ บัดที่นี่แม่ต้องละลงเอาลงพี่น้องไป แม่สิพาไป ตัดแหนงใหม่แล้วก็มาปอกต้ม แกงมื้อนี้พี่น้องแกงเปอะมื้อนี้เนาะ ก็เดี๋ยว นั่นๆไปอยากไปหาไอ้ หมูสามชั้นมาใส่แม่อยากกินแกงเปอะใส่หมูสามชั้นพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิแกงกันมื้อนี้แกงเปอะใส่หมูสามชั้นกินมื้อนี้วันที่15เมษายนเนาะมื้ออื่นหวยออกแล้ว <laughs> ไป แม่สิกลับกล้อง ลมก็แห้งแห้งพี่น้อง ลมมันแม่แห้งแห้งเมื่อวานเขามาไถนาก็บ่แล้วเนาะ ไถนาก็บ่แล้วเขาก็ไปกันก่อน พี่น้อง เอาใหม่เอาใหม่ นี่พี่น้อง เมื่อวานวันก่อนนั่น แม่ก็ตัดไปเนาะตรงนั้น นอหันตรงหันแม่นบ่สองนอตรงนี้พี่น้องพี่ มาที่นี่ เพียพี่น้องพ่ออันนี้ตอนแรกมันแค่แตกตุ่มอะ นี่มันตัดไปนี่ เนี่ยความมันออกไวพี่น้องเห็นบ่หน่อไม้มันออกเร็วเร็วพี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง ออกเร็วอีหลีพอถ้าเฮา หดน้ำดีๆเพียพี่น้อง เดี๋ยวแม่เสียไปแกงเปอะพี่น้อง เดี๋ยว เรามาตัดกันเลย โอ้ยอ่อนขนาด ป๊าดอ่อนขนาดพี่น้องแม่ตัดไอ้นั่นโพดเบิ่งแม่โอ้ยอ่อนจวดเลย นอนนี่ที่แม่ว่า เออนี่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 เห็นบ่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเนี่ย อันนี้เขาตัดเอาไปกิน อาทิตย์ก่อนพี่น้องเบิ่งพี่ นี่กำลังออกอีกแล้วเห็นบ่เนี่ย หน่อไม้นี่มันออกเร็วเร็วเด้หน่อไม้เขียวอีสาน กบไว้ พี่นี่อีกแหนงพี่น้องเพียออกเร็วเร็ว นี่ เดี๋ยวเขามาตัดนอนนี่ นอนนี่มันก็อยากแก่นพี่น้องเห็นบ่มันโดนโน่นนี่โอ้ยเพีย โอ้ยมันก็บ่แก่นดอก โอ้ยก็อ่อนอยู่พี่น้องเพีย โอ้ยตัดอ่อนๆทั้งนั้นเลย พี่น้อง มื้อก่อนนี่แม่ตัดไปยังนั่นๆอยู่เลยนี่เห็นบ่ หน่อนี่ก็อยู่ข้างๆเห็นบ่ที่แม่ว่า <coughs> จงไว้ โอ้ โอ้ยแก่ไป โอ้ย เพีย สามหน่อล่ะพี่น้อง สามหน่อนี่ แกงได้หลายเติบเด้ เอ้ยผู้เดียวเนาะ พี่น้อง โอ้ย หน่อนี่อยู่ห่างเขาเลยเอาไว้ก่อน เพียพี่น้องเฮาแฮงตัดเขาก็แฮงออกเพียเพียเพีย เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยว กำลังออกเลยนี่นางดินเลยนะคะนางดินเลยนะคะนี่ กำลังออกเลยออกดีแท้ๆกินบ่ทันดอกถ้าหดน้ำดีๆพี่น้อง กินบ่ทันถ้าหดน้ำดีๆนี่ หดน้ำหลายๆนี่กินบ่ทันดอก หนอมัน พี่น้อง เห็นหนอเขาบ่พี่ น้อง เพีย เห็นบ่พี่น้องโอ้ย กินบ่ทันกินบ่ทันพี่น้องเอ้ย แม่ก็แปลกใจแม่ก็หาแทบซุมื้อมาเบิ่งหนอพี่ มันต้องเอาออกพี่น้องบ่กะซั่น นั่นเขาสิไปเลี้ยงใบบัดที่นี่เขาสิอั้นออกหนอเด้อพี่น้องเด้อ เขาต้องหักออกเบิดเด้อพี่น้องหน่อไม้มันจะเป็นสภาพ นี่ก็อีกหนอนึง แต่พ่อแล้วล่ะแม่สิบ่เอาแม่สิเอาหนอสูง เพราะว่า ถ้าคืนเอาไว้ เขาสีอั้นพี่น้องเบิ่ง เพีย ขึ้นมาสูงได้จังไดเพียพี่น้องว่า เพีย เพีย <laughs> น้อง มันหลงตาได้จังได โอ้ยแม่ก็ว่าแม่หาแล้วหาอีก มันก็หกนั่นละเพียเห็นบ่ล่ำมัน นี่อยู่ข้างนี่ก็อีกหนอนึงเพีย มันหกหกหลายพี่น้องเอ้ย พ่อละ นี่ก็พ่อแกงละพี่น้องแม่สิบ่แกงหลายดอกแกงหลาย อันผู้เดียวกินก็สิเหลือ โอ้ยเพีย เพียมันออกมา จังได้ออกมาบ่เห็นพี่น้องว่า ไปปอกกัน พี่น้อง หน่อไม้ หน่อยาวนำ <laughs> ไป เอาไปปอกกันพี่น้องปอกห่มไผ่พี่ ปอกห่มไผ่พี่ละ หน่อไม้อัน เขียวอีสานก็หลายเด้พี่น้อง แต่แม่หัก อันบ่ได้นั่นเนาะ บ่ได้ไปขายของตลาดพี่น้องแม่ไปเฝ้าคนป่วยเนาะ แม่ก็เลยบ่ได้ไปขายพี่น้อง มันก็หลายอยู่แม่ก็ตัดเฮ็ด หน่อไม้ส้มเนาะหยังก็บ่ได้ลง YouTube เนาะบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยอย่าลืมติดตามแม่เด้อ มาที่นี่แหนงเหนิงก็หลายหลายอยู่ เดี๋ยวแม่กลับกล่องให้เบิ่งหน่อไม้เนาะว่ามันหลาย ว่ามันหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล่องให้เบิ่งเด้อ เบิ่งแหนงเขาพี่น้อง ไอ้เบิ่งนอเบิ่งนอ พี่ กำลังออกพี่น้องว่ะพี่ บ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้สามหนอเลยพี่น้องเห็นบ่ สามหนอเลย เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกอีกหลายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย แม่ก็เลยบ่ได้หา แหนงเหนิงก็เลยบ่ได้หาพี่น้องเบิ่ง เอ้ยไปปอกหน่อไม้กันดีกะ น้อง เฮาต้องตัดมันลงมาเนาะลำมันนี่แหละ มันลบได้จังไดพี่นะ <laughs> แม่ก็หาเด้หาจังไดก็จัง มันจังลี่ได้เนาะโอ้ยจังแม่น แม่ก็ล่ำนี่ก็พ่อเลยกินถ้าแกง <laughs> โอ้ยห่อนอึมครึมเถอะวะ โอ้ยเหงื่อออกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยหลายพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง แม่ก็อันนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาแกงเปอะกันพี่น้อง มันครึ้มฝนนะพี่น้องเด้อมันก็สิบ่ค่อยแจ่มแจ้งเด้อ ใส่น้ำยานางลงไป ใส่หลายมันก็สินั่นเนาะ พี่น้อง ยานางแล้วเขาก็ โอ้ย ปวดลมครึ้มซื่อๆสองมือสามมือก็บ่ตก น้อง มื้อนี้ แม่แกง แม่ตำเครื่องแกงแม่ใส่ข้าวลงไปทดลองใส่ข้าวเบื่อลงไปพี่น้องแม่จริงๆแม่ก็บ่เคยกินดอกเด้ แต่แม่สิทดลองใส่ลงไปเนาะพี่น้อง อ่ะ ใส่ลงไปจ้าเนาะ แม่ทดลองใส่ได้แม่ก็บ่เคยกินดอกเด้เพราะว่าแม่บ้านแม่ก็สิแกงน้ำใสจลอนจลอนเนาะง่ายเพิ่น แม่ของแม่น่ะเพิ่นก็พาเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่บัดนี้จะลองเบิ่งว่าเขาเห็นเขาแกงแบบนัวๆนะลองดูสิมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะ <laughs> บ่เป็นหยังของหยังมันลองได้ทั้งนั้นล่ะแต่หากแม่บ่เคยกินเนาะ อันนี้จะใส่ น้ำปลาร้าลงไปน้ำปลาร้าใส่หลายน้ำปลาร้าเจ้านี่แซ่บเด้อพี่น้องบ่ได้โฆษณาให้เขาดอกเด้อแต่แซ่บอีหลีบอกเลย ใส่ข้าวเบื่อลงไปหน่อยนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะตั้งเตาเนาะพี่น้อง ตั้งเตา อันนี้ก็มี ชะอม แล้วผักอันอย่างล่ะอีคุณตู้บ่ พริกโดดพี่น้อง มาที่นี่แม่ใส่หมูสามชั้นเด้อที่แม่ว่าไว้ แม่จะใส่หมูสามชั้นนะคะพี่น้องจ๋า มาเอาสิมาใส่หมูสามชั้นกันมันสิมืดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หมูสามชั้นลงไป พอใส่ซ้ำนี้พอละ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเนาะให้มัน เดือดๆแล้วพอมันเดือดใส่ได้แล้วเราก็มาใส่อัน ผักชะอมใส่อัน ลูกโดดเนาะแต่ว่าแซ่บพี่น้องแม่ชิมล่ะ ชูรสแม่ใส่ไปซ้อนนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอให้หมูมันสุกหน่อยนะจ๊ะโอเค แกงเปรอะแกงเปรอะ พี่น้อง แม่ก็จะเอาลูกโดดก็เอาก็ผักใส่เนาะ โอ้ยห่อน ลูกโดดพริกลูกโดด โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด เนาะ หมูสามชั้นมันสิเข้ากันดีเด้อพี่น้องมันสิแซ่บนัวหัวมวนเลยล่ะ โอ้น้ำยะนาง ยั่วๆ ก็รสชาติแซ่บ <coughs> แซ่บดีพี่น้อง แม่บ่เคยได้กินอันใส่ข้าวคั่วเนาะพอใส่เข้าไปมันก็แซ่บอีหลีจ้าโอเคโอเค เอา สุกล่ะ สุกล่ะมา กินกับแม่เด้อพี่น้อง